ชาติไทยนั้นยิ่งใหญ่อุดม ผู้คนเกลียวกลมรักใคร่ปรองดอง คนดีสังคมดีดังพี่น้อง มีสุขสมปองด้วยบวรบรม ปัตตานีจังหวัดนี้อยู่ชายแดนงดงามเหลือแสนแผ่นดินทองน่า
กระทรวงวัฒนธรรม มีความห่วงใยและตระหนักถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ในสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นใน แปด อำเภอของจังหวัดปัตตานี จึงได้ส่งต่อความห่วงใย มอบหมายให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานี นำเครือข่ายชุมชนคุณธรรมพลังบวรในพื้นที่ ช่วยเหลือเยียวยาและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้วยการนำเอาอัตลักษณ์ความเป็นไทย ความมีน้ำใจช่วยเหลือแบ่งปันมาใช้
มีชื่อเสียงเมืองเก่าแต่นาน
โดยจัดถุงความห่วงใย จากใจกระทรวงวัฒนธรรม ชุดเครื่องอุปโภคบริโภค ยา เวชภัณฑ์ หน้ากากอนามัย เจลล้างมือ เมล็ดพันธุ์พืช และผลิตภัณฑ์จากชุมชนคุณธรรมในพื้นที่จำนวน สองร้อยเก้าสิบ ชุด ภายใต้โครงการชุมชนคุณธรรมร่วมใจ ส่งต่ออัตลักษณ์ความเป็นไทย สืบสานวิถีพอเพียงในสถานการณ์อุทกภัยจังหวัดปัตตานี
ใครปรองดอง
เพื่อช่วยเหลือเยียวยา มอบให้กับประชาชนผู้ได้รับผลกระทบ สี่สิบเจ็ด ชุมชน สองร้อยเก้าสิบ ครัวเรือน เป็นการส่งต่อกำลังใจให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัย ให้มีขวัญและกำลังใจในการดำเนินชีวิต ซึ่งในการจัดหาผลิตภัณฑ์จากชุมชนคุณธรรมในครั้งนี้ ส่งเสริมให้เกิดรายได้หมุนเวียนในชุมชน สร้างความตระหนักให้คนในชุมชน ได้เห็นถึงการสร้างรายได้ด้วยการพึ่งพาตนเอง และการสร้างมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อนำไปสู่ความมั่นคงของครอบครัวและชุมชนสืบต่อไป
เราประชาต่างศาสนาสุขใจเปรมปรี โบราณสถาน
พอสได้
ใจมากโอ้ ดีใจ อืม ไม่เคยมาเยี่ยมเลย อืมเราก็ดีใจมากที่มาเยี่ยม อืม